คุณผู้ชมคะเลือกตั้งสสมาแล้วนะคะก็คือนะคะเพิ่นเลือกสสมาเพื่อที่จะให้สสนี่แหละค่ะไปเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการที่จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะแต่ว่าการเลือกนายกค่ะคุณผู้ชมคะมันก็จะมีเรื่องของขั้นตอนและก็วิธีการที่ค่อนข้างที่จะมีรูปแบบใหม่พอสมควรนะคะตามรัฐรัฐธรรมนูญนะคะปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่นเขียนไว้นะคะคุณผู้ชมสสห้าร้อยคนนะคะจะบวกอีกกับสวอีกสองร้อยห้าสิบคนนะคะซึ่งการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะระบบเลือกตั้งของประเทศไทย เพิ่นกำหนดให้ประชาชนไปเลือกสสนะคะเพื่อที่จะไปเลือกนายกนะคะอีกต่อหนึ่งนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่นได้กำหนดเอาไว้ว่าคนที่จะไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะจะต้องได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะสามารถเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้บ่เกินสามคนนั่นเองนะคะหมายความว่าจังใดนะคะหมายความว่านะคะจะเสนอชื่อผู้หนึ่งสองคนหรือสามคนก็ได้นะคะยกตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยเพิ่นได้เสนอแคนดิเดตนายกสามคนนะคะในขณะที่พรรคพลังประชารัฐค่ะเพิ่นเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเพียงคนเดียวแต่ก็บ่แม่นว่าการเสนอชื่อนายกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะการที่จะถูกเสนอชื่อเพื่อไปเลือกในสภาก็ยังคงมีเงื่อนไขอีกสองข้อนะคะข้อแรกก็คือพรรคการเมืองนั้นจะต้องมีสสอย่างน้อยยี่สิบห้าคนหรือว่าหากจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมคะก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสภาผู้แทนราษฎรนะคะและก็ถ้าผ่านข้อแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาเบิ่งข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนนั้นก็จะต้องได้รับรองจากสสอย่างน้อยนะคะหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกหรือว่าคิดเป็นสสอย่างน้อยห้าสิบคนนั่นเองในการที่จะรับรองนะคะ
ค่ะจากนั้นนะคะเพิ่นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งในการเลือกตั้งปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ล่ะนอกจากสสห้าร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วนะคะต้องบวกสวเข้าไปอีกตามที่คุณกุ้งบอก
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ คนนะคะรวมแล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะคะสวสองร้อยห้าสิบ คนที่มาจากการแต่งตั้งนะคะก็จะมาร่วมเลือกนายกอีกหนึ่งสมัยต้องบอกว่าสวชุดนี้เพิ่นอยู่ได้สมัยนี้สมัยสุดท้ายนะคะเพิ่นก็สิร่วมเลือกนะคะผู้ใดที่จะถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องได้เสียงสนับสนุนเกินครึ่งหนึ่งของสภานะคะนั่นก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะคะอันนี้คือกติกาใหม่ในการเลือกตั้งสสปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นนะคะในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะได้มีมติ หลังจากที่เพิ่นมีมติเลือกประธานสภานะคะซึ่งก็เลือกไปแล้วนะคะนั่นก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเพิ่นเป็นประธานสภาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกไปค่ะเพื่อเป็นการนำสู่การจัดตั้งใหม่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะเบื้องต้นกำหนดไว้ว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นมือเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะที่นี่มาเบิ่งเรื่องของขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะว่าเป็นจังไหนแน่ ย้อนกลับไปที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะที่เพิ่นกำหนดให้การเลือกนายกค่ะต้องใช้ระบบรัฐสภานะคะโดยประกอบไปด้วยสสจำนวนห้าร้อยคนค่ะและก็สวจำนวนสองร้อยห้าสิบคนนะคะรวมสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบคนที่มีเสียงในการลงคะแนนในการเห็นชอบในการเลือกตั้งนายกค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อนะคะตามที่พรรคการเมืองได้แจ้งไว้กับทางกกต.และก็ต้องเป็นพรรคการเมืองนะคะที่มีสสในสภาบ่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนนั่นเองหรือว่าต้องมีสสจำนวนยี่สิบห้าคนขึ้นไปนะคะถึงสามารถที่จะเสนอชื่อได้นะคะก็เฮ็ดให้ตอนนี้ค่ะมีผู้ที่นะคะคาดว่าอันนี้คือข้อมูลที่คาดว่านะคะจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกนะคะทั้งหมดก็คือแปดคนนะคะนั่นก็คือพรรคฟังร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกเพียงคนเดียวนะคะส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินและกะนายชัยเกษมนิติสิรินะคะแคนดิเดตทั้งสามคนจากพรรคเพื่อไทยจะยังบ่ถูกเสนอรายชื่อไปเป็นนายกในการโหวตในวันที่สิบสามกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะในขณะที่พรรคในขั้วของพรรคร่วมรัฐบาลเก่านะคะนั่นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะซึ่งก็มีชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะนั่นก็คือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะและก็พรรคภูมิใจไทยก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลทั้งหมดนี้นะคะจะเปิดโอกาสให้กับพรรคที่มีคะแนนเสียงเป็นอันดับที่หนึ่งเสนอชื่อให้กับรัฐสภาได้ลงมตินั่นเองนะคะซึ่งในการเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกก็จะต้องมีผู้รับรองบ่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดจากนั้นสสและก็สว จะลงมติให้ความเห็นชอบผู้ที่จะมาเป็นนายกนั่นเองค่ะที่นี่ในเรื่องของการโหวตนะคะ ในเรื่องของการโหวตนี่ก็ค่อนข้างที่จะเปิดเผยพอสมควรนะคะเพราะว่าการโหวตนะคะเพิ่นจะมีการขานชื่อ
ค่ะใน ทีละคน
ค่ะ
เพิ่นจะเลี่ยงตามลำดับอักษรค่ะคุณกุ้งนะคะอย่างเช่นนายก
ค่ะ
สิโหวตให้บ่นะคะคือเห็นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะว่าไผเลือกไผบ่เลือกนะคะทั้งนี้นะคะแคนดิเดตนายกที่ได้รับการเห็นชอบจะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะคะหรือว่ามากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปของสมาชิกทั้งหมดเจ็ดร้
ค่ะ
สี่สิบเก้า คนนะคะ จึงจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ได้เพื่อที่จะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนำนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการวัดใจกันอยู่พอสมควรนะคะ
กลับมา ค่ะ
ขานซื้อมาแล้ว ก็ต้องบอกว่าเห็นชอบ
ไม่เห็นชอบงด
ไม่เห็นชอบหรือว่างด
งดออกเสียง
งดออกเสียงนะคะ เพราะว่าเฮาก็จะเห็นหน้าค่าตากันว่าผู้ใดโหวตให้ไผนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่า สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะนับนะคะไปอีกกับประมาณเกือบหกมื้อนะคะ หกวันอันตรายหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามกันเบิ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าการเมืองนี่เป็นเรื่องใกล้โตนะคะ เป็นเรื่องใกล้โต เป็นเรื่องของทุกๆคนนะคะ ที่จะมามีส่วนร่วมในเรื่องของการเมืองได้นะคะ
ค่ะ